วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับภาษาท่าสื่อความหมายกันนะคะ อ่าเราจะมาเริ่มกันที่ชื่อเพลงแล้วก็ชื่อของศิลปินกัน ชื่อเพลงที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือโต๊ะริม ศิลปินก็คือธนนท์จำเริญ และนี่คือเนื้อหาต่อไปนี้
แค่ผ่านมาเพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกลสักเท่าไร เหมือนว่าโดนดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นาน ก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะสาแก่ใจ เธอมาทำให้ละลาย โดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ต่อไปจะเป็นการอธิบายท่าทางนะครับ
ถ้าตัวเรา แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซะสาแก่ใจ แสดงแทนคำพูดเพื่อเอ่อพูดถึงตัวของเราเอง มือข้างซ้ายตั้งวงหน้าเพื่อแล้วก็พลิกข้อมือเป็นจีบ หงายเข้าหาตัวเอง ในเอ่อระหว่างอก มือขวาเท้าเอวหรือว่าจีบข้างหลัง ท่านี้ใช้เพื่อแสดงถึงความเป็นตัวตนและหรือว่าการแนะนำตัวเอง
ท่ารักนะครับ อดใจไม่ไหว นิ้วผ่อนคลายไม่เกร็ง สองมือวางบนหน้าอก ศีรษะเอียงเล็กน้อย แสดงความอ่อนหวาน สายตานุ่มนวล สื่ออารมณ์รักหรือห่วงใย การเคลื่อนไหวช้า นุ่มนวล ลำตัวเอียงเล็กน้อย เพิ่มความอ่อนโยนในท่า โรแมนติกแบบตกหลุมรักใครสักคนครับ ต่อไปนะครับ เป็นท่าเขินอายนะครับ แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอฆ่าคนด้วยสายตา เพียงแค่เธอนั้นมองมา มือจีบอ่อน นิ้วผ่อนคลาย ไม่เกร็ง มือหนึ่งแตะแก้มเบาๆ แสดงอาการเขิน อีกมือวางข้างลำตัว หรือพับที่เอว ช่วยให้ท่าดูสง่างาม เอียงศีรษะเล็กน้อย เพิ่มความอ่อนหวานแบบสาวไทย หลบสายตาหรือมองต่ำ แสดงความรู้สึกเขิน ยกไหล่หรือขยับไหล่นิดๆ บางครั้งท่านี้ใช้ร่วมเพิ่มความน่ารัก ขี้เล่น ใช้ในบางฉากให้ท่าดูอ่อนน้อม หรือช่วยเซนส์ความรักแบบเขินๆ การพบครั้งแรก ความรู้สึกหวั่นไหวในใจ ความอ่อนหวานแบบหญิงไทยครับ ท่าต่อไปนะครับ ท่าคุณ เธอมาทำให้ละลาย โดนสาปให้ตายแล้วตายอีก มือจีบอ่อนเช่นกัน ยกมือขึ้นสูงระดับหน้าอกหรือปลายคาง ฝ่ามือหันเข้าหาตัวเล็กน้อย อีกมือหนึ่งพับศอกหรือประคองไว้ เพื่อแสดงความสุภาพมากขึ้น ศีรษะเอียงเล็กน้อย หรือก้มเบาๆ เพื่อแสดงความนอบน้อมตามจังหวะครับ
ท่ายิ้มนะคะ เธอเชือดฉันได้นิ่มๆ โดยรอยยิ้มเธอ ใช้มือซ้ายกรีดมือจีบคว่ำเข้าหาปาก เอียงศีรษะและลำตัวข้างเดียวกับมือที่จีบ ริมฝีปากใบหน้ายิ้มให้งดงาม แสดงสีหน้าดีใจมีความสุขค่ะ
ท่าความสุขนะคะ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก ท่านี้สื่อถึงอารมณ์ความสนุก เบิกบาน สนุกสนาน และสีหน้าสื่อถึงอารมณ์ทำความสุข เป็นการแสดงถึงอารมณ์ว่ามีความสุขทั้งตัวพระและตัวนาง กางแขนออกถึงระดับปลายนิ้วชี้ขึ้น ตัวพระเอกก้าวยาวยืนเป็นหลัง น้ำหนักตัวอยู่ก้าวยาว ตัวนางเท้าชายล้ำหน้าเท้าขวาเล็กน้อย ท่าค้ำจุน เหมือนว่าโดนดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นาน ก็ยากที่จะต้านทาน ท่านี้นะคะก็จะเป็นอาจจะมีการใช้ท่าค้ำจุนมาเกี่ยว เพื่อสร้างความสมดุลของร่างกาย หรือเพื่อแสดงอารมณ์ต่างๆ การใช้ท่าค้ำจุนยังช่วยให้การร่ายรำดูมีความอ่อนช้อย และสวยงามมากยิ่งขึ้น จีบคว่ำจากล่างไปสูง ในท่ารำบางท่าอาจมีการใช้ท่าค้ำจุนเพื่อแสดงอารมณ์ต่างๆ สร้างความสมดุลของร่างกาย การใช้ท่าค้ำจุนยังช่วยให้การร่ายรำดูมีความอ่อนช้อยและสวยงามมากยิ่งขึ้น ท่าชวนใจ อยากมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม อาจเริ่มจากการใช้ท่าจีบ ท่าวง ประกอบการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยนเพื่อสื่อถึงความชวนใจ จากนั้นใช้ท่าประกอบการลูบไล้บริเวณหน้าอก สื่อถึงความเอ็นดู ตามด้วยการใช้ท่าจีบที่สื่อถึงความอ่อนหวาน ประกบกันเล็กน้อยสื่อถึงความคิดถึง และจบลงด้วยการใช้ท่าวง ประกอบการประสานมือสื่อถึงความได้ใน สื่อถึงความได้ในท่าชวนใจเอ็นดู
เลือกใช้เครื่องแต่งกาย จะเลือกใช้ชุดโดยชุดไทยประยุกต์ที่มีความเรียบง่าย ใช้สีโทนอ่อนดูสดใสแต่ไม่ฉูดฉาด เช่น ชมพูอ่อน ฟ้าอ่อน หรือสีออกครีมครีม เพื่อสื่อถึงความอ่อนหวาน โดยออกแบบให้มีความพลิ้วของชายผ้าเพื่อช่วยเสริมความอ่อนช้อยของการรำ ท่ารำจะเน้นท่าทางที่แสดงออกถึงความคิดถึง ความคลั่งรัก เช่น เอามือทั้งสองข้างทาบที่อก เป็นต้น ฉากจะจะจำลองเป็นร้านอาหารที่มีผู้คนมากมายมากินข้าวกันอย่างชุกชุม ที่มีโต๊ะอยู่ตรงมุมเวทีหนึ่งสะท้อนถึงโต๊ะริม ที่เป็นสัญลักษณ์ของเพลง อาจใช้แสงไฟโทนเหลืองอบอุ่น ปลอดภัยและเรียบง่ายสบายสบาย เพื่อให้บรรยากาศดูสบายมีความเฮฮา แสงและสีจะเปลี่ยนตามอารมณ์ของท่อนเพลง เช่น ท่อนที่แอบมองก็จะเป็นแสงไฟสีชมพู ท่อนที่เป็นความทรงจำจะใช้ไฟสีอ่อนนุ่ม ท่อนที่อารมณ์จะใช้ท่อนที่แสดงถึงอารมณ์จะใช้แสงแฟลชหรือสีไฟแสดงเพื่อเน้นอารมณ์ องค์ประกอบอื่นอื่น อาจใช้เก้าอี้วาง หรือผ้าพันคอ เป็นสัญลักษณ์ที่ตัวละครใช้ในการแสดง เพื่อสื่อถึงคนที่แอบรักอยู่ตรงนั้น หรือความทรงจำดีดีที่ได้อีกฝ่ายทำให้เรา เช่น เก็บของให้เรา หรือช่วงเวลาที่ได้เห็นอีกฝ่ายยิ้ม
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ